วันนี้ป้าแมวอยากกินแกงส้มหน่อไม้ดองกับปลาแซลมอนนะคะ มาทำพริกแกงส้มใต้กันหน่อยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะพริกแกงส้มใต้ทำง่ายๆ ก็ใช้กระเทียม ใช้ขมิ้น เกลือและก็พริกแค่นั้นนะคะตำตำอันนี้มันเป็นกระเทียมเจียวนะคะ ก็เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ป้าแมวจะพูดว่ามันเป็นกระเทียมจีนนะคะอันนี้แกงกินเองนะคะ ไม่ไม่ทำเยอะถ้าใครป้าแหมวมีสูตรสำหรับใครที่อยากทำขายก็ให้เขียนใต้คอมเมนต์นะคะ ป้าแหมวก็จะส่งไปให้นะคะ อันนี้ใส่สองกลีบครึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าแหมวไปดูขมิ้นก่อนนะคะ ขมิ้นต้องใส่เยอะ แล้วก็ใส่ลงไปทั้งแท่งเลยค่ะ ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบลูกหรือสี่สิบลูกนะคะ ถ้าคนกินเผ็ด ถ้าคนกินไม่เผ็ดก็ลดเอาสักลองสักสิบลูกก่อนนะคะ ป้าแมวกินเผ็ดค่ะ เกลือก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หรือครึ่งช้อนแกง แล้วก็ไปตำกันเลยค่ะ ไปตำข้างล่างนะคะ ต้องตำบนพื้นค่ะ ไม่มีไม่มีโต๊ะแข็งแรงค่ะที่นี่หน่อไม้ดองนะคะ ช่วงเรารอตำพริกเราหน่อไม้ไปต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพริกแกงเสร็จได้แกงเลยนะคะ ที่นี่มันมีสี่หัวเตานะคะ เราจะใช้หัวระดับกลางนะคะ เราเปิดเตาแก๊สเลยค่ะไอเปิดเตาไฟฟ้าเลยค่ะ ที่นี่ใช้ไฟฟ้านะคะ ไฟมาแล้วนะคะ เราก็เอาหม้อมาวางเลยค่ะบีบน้ำในถุงออกให้หมดนะคะ ใส่ในหม้อนะคะ เราให้มันเดือดนะคะ สังเกตดูให้เดือดทั่วหม้อก่อนนะคะ หน่อไม้ที่ต้มแล้วเราก็ปิดไฟล้างหน่อไม้นะคะ เตรียมไว้แกงได้เลยค่ะ ใช้น้ำเย็นล้างนะคะ ปล่อยทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราปลาไปล้างก่อนนะคะ ประมาณนี้ได้เลยนะคะ เอากะปิมาตำกับ พริกแกงให้มันเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ มาบี้ให้ มันละลายเข้ากับน้ำนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำไปอีกหนึ่งกระบวยนะคะ น้ำล้างครกค่ะ ก็ใส่หน่อไม้ที่ต้มไว้แล้วลงไปค่ะ ให้หน่อไม้มันเข้าเครื่องก่อนนะคะ แล้วมันจะอร่อย เดี๋ยวรอมันให้เดือดนะคะ ใส่หน่อไม้ไปประมาณสักห้านาทีนะคะ ให้หน่อไม้มันเข้ากับ พริกพริกแกงนะคะ เม็ดมันไม่เอานะคะ อย่างนี้เราต้องเอาทิ้งนะคะ เดี๋ยวมาชิมนะคะว่ามันเปรี้ยวไหม ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่เพิ่มนะคะ ถ้าเปรี้ยวก็ ใส่น้ำตาลใส่ชูรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ เราให้มันละลายก่อนเดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่งนะคะ แกงส้มจะต้องออก เปรี้ยวนิด หวานหน่อยแล้วก็เค็มตามนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ถึงก็เติมได้นะคะ ขั้นตอนนี้ใครใส่ชูรสก็ใส่เลยนะคะ ถ้ากลิ่นผ่านออกมาได้นะคะอืมหอม หอมอร่อยมากเลยค่ะ กลิ่น เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ดองกับปลาแซลมอนนะคะ หมีทำงานอยู่ตรงโน้นนะคะ สวัสดีครับไหม ป้าแหมวจะกินข้าวแล้วค่ะ ป้าแหมวกินข้าวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนี่กับของป้าแหมววันนี้ แกงส้มนะคะปลาแซลมอน ลุงหมีตัดหญ้านะคะ เจ้าเถเจ้าทางยู่เท นี่แหละแขแขมากินข้าวพร้อมกันเว้ย กินคนเดียวนะคะ วันนี้ลุงหมีกินไม่ได้เผ็ด ลุงหมีตัดหญ้าอยู่ตรงโน้นนะคะ เมียฝรั่งลำบากลำบากค่ะ ไม่มีอะไรกินกินแต่ปลาแซลมอนนะคะอยู่ที่นี่แซลมอนซาบะแซลมอนซาบะ จนหน้าป้าแหมวจะเป็นปลาแล้วค่ะ ทำมาที่ไหน ดูดูหาเทีย ไอที
Vad säger du?
Vill du ha I T?
Nej.
Lite lite vatten. ชื่นใจ
Nej, det var.
ไปคอย เดนโพไทยแลนด์สกาคอลากุนเชียง มันดำสมัคร ขอนอิสเวเรีย มันเดเอหมู
Inte.
หมู
Nej.
หมูอีอินนี่ กูเอ๊ะหมู Inga problem.
Nej, inga problem.
เราดูวิผู้ว่าเป็ดเป็ด
Ja.
ผู้ว่าแกงส้มไหม
Nej.
Inte så stark för mig. Vi kan läsa på svenska. Efter den.